สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ในที่สุดก็มาถึงวันศุกร์แล้วนะครับ จะได้ อัพขึ้นเก้าดาวสักทีรูเดียสนะครับรอวันนี้มานานนะ เพราะว่าการที่เราตีบวกโดยที่ไม่ ไม่รอวันตีบวกเพิ่มเอ่อเขาเรียกตีบวกเพิ่มเนี่ยมันค่อนข้างเปลืองทรัพยากรมากนะ อันนี้เขาร่วมแข่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แค่ ขนาดนั้นนะ แต่ว่าจริงก็ถ้าดีสุดก็จะเป็น เอ่อฟื้นพลังนะครับ เพราะว่าเป็นสาย ไหวพริบนะ เนี่ยผมว่าถ้ารู้น้ำแข็งอาจจะดีก็ต่อเมื่อเป็นสายพลังนะ แต่ว่า ถ้าเป็นสายไหวพริบเนี่ยผมว่าฟื้นพลังจะดีกว่านะ แต่ดีละที่ไม่ออกอันนี้นะ แต่ถ้ารีก็มีสิทธิ์ได้นะ <laughs> คือ ฟื้นฟูแร่ธาตุ เออ เอาอันนี้ไปก่อนละกันนะครับ ช่างมันนะ <laughs> มา ก็อย่างที่ผมบอกนะ บาดีกาดี้ผมก็ ไม่ได้กะทำพีร้อยอยู่แล้วนะ ไป เออ จริงด้วย แป๊บนึงนะครับ ผมว่า อย่างที่ผมบอกนะว่า ผมอยากทำรูเดียสแม็กนะ เพราะว่าเป็น damage ไม้นะ เพราะว่าธาตุน้ำผมมีสอง ธาตุไฟผมมีสอง ธาตุไม้ผมมีหนึ่งเนี่ย ผมต้องหวังพึ่งรูเดียสค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยเออ คิด คิดหลายรอบนะว่าเออ ทำดีไหม แต่สรุปก็ตัดสินใจว่าทำนะครับ ที่จริงมันก็มีอีกหลายตัวที่น่าทำแหละ อย่างตัวของบาวยมทูตก็น่าทำนะ หรือว่าจะเป็นตัวของ เอ่อ บาวมายากลก็น่าทำนะครับ แต่ถ้าบาวมายากลถ้าเกียร์ไม่ถึงเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำก่อนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างพึ่งเกียร์ เออ ถ้าเกียร์มันไม่ดีอ่ะ มันก็จะทำให้ตัว Ranger กากลงไปด้วยนะ มันดึงประสิทธิภาพมาได้ไม่สุดอ่ะ แต่ถ้าเกียร์โหดอ่ะ มีห่วงยางอย่างเงี้ย แล้วช่องท้ายก็มีตกแต่งของคริสต์มาสอย่างเงี้ย ที่เป็นเจ็ดดาวอ่ะ ในชิ้นนั้นอ่ะ ผมว่าปั้น max ได้นะ ตัวโคตรโหดเลยนะครับ ถ้าใส่เกียร์โหดอ่ะ เพราะว่าแร่มันเยอะนะ ข้อเสียเลยนะครับ แร่เยอะ อันนี้ผมฟาร์มมาเยอะนะ ฟาร์ม สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ทีมด้วยเวลาการปั้น max ของแต่ละคนนะ มันก็ไม่เหมือนกันนะ damage ไม้นะผมจะหวังพึ่งแต่เอเรนก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาตัวที่มาช่วย แบก damage ไม้นะ โอเค เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมตีบทเสร็จเลยละกันนะครับ ก็ได้ไปอัพรูเดียสจนเต็มแล้วนะครับ เปลืองทรัพยากรมากนะ นี่ขนาดวันศุกร์นะ มี buff ของ ผสม Ranger สองเท่านะครับ ก็ยังหมดตูดหมดตัวนะ ยัดเยอะมากนะครับ มา เดี๋ยวมาดูค่า stat ที่เพิ่มขึ้นนะ ก็พลังโจมตีที่เห็นแน่ๆว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากนะ มาเดี๋ยวไป test กันใน ด่านเดิม ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก กับด่าน สี่ร้อย แล้วกันนะ ที่จริงอ่ะผมอยากจะ ทำมันให้ max เลยนะ แต่ว่ามันขาดตัวหนึ่งนะ ผมก็เลยเออทำไปก่อนแล้วกัน ขาดแค่ตัวเดียวเองเก็บไม่นานหรอกนะครับ โป้งทีเดียวบอสหาย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เก้าดาว เออ อันนี้ผมบอกไปเนาะ ว่าเก้าดาวมันก็มีสิทธิ์ยิงทีบอสหายเหมือนกันนะ ที่ผมบอกนะว่าแต่ว่าไอ้ฟรีเล่นน่ะมันเหมือนไม่ต้องทำเก้าดาวนะ ผมอัพแต่อัปเกรดธาตุอะ ฟรีเล่นน่ะยิงทีเดียวบอสหายเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ แต่ถือว่าโอเคละ ผมถือว่าผมพอใจนะ นี่แหละคือ damage ที่ผมต้องการจากตัว damage ธาตุไม้นะ ถ้าทุกคนแบบลองย้อนไปดูคลิปก่อนนะ คือรูเดียส max hyper max ใช่ไหม มันยิงบอสไม่ตายนะ มันต้องยิงเหมือนสามทีด้วยซ้ำนะ แต่นี่คือทีเดียวหลับนะครับ ถือว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลเยอะมากจริงๆนะ เรายิ่งใส่อัปเกรดธาตุเนี่ย มันก็ยิ่งดึงความ ดึงความสามารถของ Ranger ได้เยอะอีกนะครับ โป้ง เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือตีตัวห้าไม่ถึงนะ เนี่ยตัวข้างหลังก็ตาย ก็เดี๋ยวผมสั่งตัวชนมาดีกว่า เดี๋ยว test test ระบบ test ระบบ ผมผมเพิ่งทำไอ้ตัววิญญาณ max นะ วิญญาณ วิญญาณนี่ <laughs> เขาใส่เกียร์ชนนะ น่าจะยืนไหวอยู่มั้ง โป้ง หาย มีหาย มีหายให้เห็น โป้ง โอ้โห มีหายให้เห็น โป้ง หายหมด ช็อตเนี่ย ถ้าผมอยากลองไป test ด่านบอส สี่ร้อยสี่สิบสี่อะทุกคน แต่ว่า โอ้โห เก้าดาว ยกระดับ Ranger ขึ้นเยอะมากทุกคน ผมบอกให้ แล้วที่เป็นเก้าดาว max นี่คือแบบต่างกันเกิน บางทีอะ ตัวที่มีเก้าดาวกับไม่มีเก้าดาวนี่มันต่างกันเยอะเกิน เหมือนเดิมนะ สั่งตัวชนมาเหมือนเดิม ตัวเดียวตัวเดียวเหมือนเดิม โป้ง อาจจะหยาบแฮะ แป๊บนึง แต่ผมต้องเหมือนจะต้องสั่งหลายตัวนะ รูเดียส เอาสัก สักสองตัวนั่นนะ ไป สองตัวลองดู คือตัวชนผมไม่ถึกอะนะ เป็นตัวฟรี โป้ง นี่บาอมตะใช่ไหม บาเดีย ยิง โอ้โห แต่บอสนี้ก็อึดมากเลยนะเนี่ย ผมสั่งตัวชนมาอีกเลยนะ นี่รูเดียสแค่สองตัวนะครับ บัฟบาเรียแล้ว ยิง แต่หลบยิกเลยเนี่ย ผมใส่หลบ หลบเกินร้อยนะ ห้า บอสตายใช้รูเดียสสองตัว แต่ต้องมีตัวชนนะ โห ถือว่าแบบโหดขึ้นเยอะมาก อันนี้คือผมกล้าการันตีนะว่ามันเห็นผลชัดเจนมากจริงๆนะครับ แต่แรกก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ เฮ้ยยังเหลือสองตัวเลยเหรอ เดี๋ยวนะทำไมมันเหลือหลายตัวจังอะผมสั่งแค่สองไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมปรับเออันนี้อ๋อปรับเคลื่อนไหวต่ำ เออสองตัวผมปล่อยไปสองตัวนะเมื่อกี้ สองตัวชนะได้มีตัวชนหนึ่งโอเค ถือว่าโกงขึ้นเยอะครับอันนี้นะ โกงขึ้นเยอะมากนะเดี๋ยวไปลอง test ใน พี วี พี นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเนาะว่าหลบ skill ผมมันร้อยนะ ร้อยหนึ่งนะ แล้วก็อัปเกรดธาตุสองร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ห้ามใช้ธาตุสามจุดห้าวิที่ผมตัดสินใจทำรูเดียส max ด้วยเนี่ยเพราะว่า เกียร์ส่วนหนึ่งเลยครับเพราะว่าเกียร์ผมเนี่ยมันดีกับรูเดียสมากครับเนื่องจากมีใบเพิ่มขึ้นอีก สามจุดห้า วิอย่างเงี้ยแถมมีอัปเกรดธาตุด้วยผมก็เลยคิดว่าเออ ตัวอื่นๆเนี่ยเกียร์มันไม่ได้สุดขนาดนี้นะอันนี้ก็เหมือนเกียร์ฟรีนะครับเนี่ยดูดิอันนี้ก็เกียร์ฟรีอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเกียร์แบบว่ามันไม่ได้สุดขนาดไอ้รูเดียสอะแต่ละตัวนะเนี่ยผมเลือกปั้นจากเกียร์ด้วยนะอันนี้นะครับ เออ โห ผมโดนโดนยำ โดนยำเลยเละได้เป็นโจ๊กมาเดี๋ยวเรามารีวิวรีวิวกันดีกว่า ผมว่าธาตุไม้อะน่าไม่ใช่ดิธาตุน้ำเขาน่าจะยืนยากละ เดี๋ยวรอเปิดการันตี แต่แรกก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผมกดอมตะช้าไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมจะพยายามโฟกัสอควานะ ทุกคนเวลาดูรูเดียดูง่ายๆนะดูไอ้ตรงที่มันมีอะไรนะ ดูเวลาแบบมีอะไรขึ้นน่ะมีไอ้คล้ายๆกับ ของแหลมๆอ่ะเออเขาเรียกว่าไงนะ เป็นหินแหลมๆปะ โหแต่โดนสตันฮะ เฮ้ยเหมือนจะทรงไม่ดี อ่าแล้วผม ช็อตนี้ผมน่าจะแตกเนื่องจากกด auto คูณสองหรือเปล่า โอ้ผมแตกตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอเฮ้ยสลัน โอ้โห auto คูณสองเอาไปเก็บนะ ใช้แล้วแพ้เนี่ย ผมกดมือดีกว่า จบจัด แต่ขอไปดูเกียร์เขาที่ผมไม่ได้ดูเกียร์เขาเมื่อกี้เลย โอ้โหแต่ก็ไม่ได้ตึงนะผมว่าเกียร์เขาอะส่วนใหญ่ก็เป็นคริสต์มาสใช่ไหมล่ะ ผมว่ามันก็ยังอาจจะแบบโอ้แต่ผมน่าจะกดมือด้วยแหละไม่น่าน่ากดมือมากกว่า เดี๋ยวผมขอจัดด้วย อ่าผมขอสลับเอา รีวายเอาแล้วก็เอารูเดียสขึ้นมาข้างหน้าแล้วกันนะ เออรูเดียสแล้วก็ อ่า ถ้าเสียงกดมือผมดังผมขออภัยด้วยนะ เอ๊ะ รีวายผมอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่นี่หว่า เอ้า มันที่เดิมนี่หว่า ผมมึนละ โอเค เอาจริงตอนนี้นะ แค่ม้าสามก็โอเคนะครับ นี่สั่งเบิร์รูเดียสเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้น่าจะจัด position ผิดด้วยนะ ต้องเอาตัวแม็กแม็กเนี่ยมาไว้ทีมแรกนะครับ มันจะได้สั่งเบิร์ได้นะ แต่ cooldown มันจะเร็วนะครับ โดนหยุดห้าวิ ให้ฝั่งเขาไม่โดนเลยเหรอ หยุดห้าวงห้าวิเนี่ย โอ้โห แล้วผมต้องไปฝ่ายที่พัดก่อนอีกแล้ว เออ แล้วผมลอง ลองดูดิ อ่ะ เคลื่อนไหวสูง ที่ผมกลัวแค่มันแหลกแค่นั้นแหละนะ ถามว่าทำได้ไหม มันทำได้นะ ไป แล้วผมก็แช่ แล้วผมก็พัดแช่เลยไง เนี่ยเก็บเวลาเราพัดก่อนเราก็เก็บไว้ เออ แต่กดมือเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่เอาบอทอะไร บอท บอทมึนๆ สภาพนะ เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็เกียร์แบบว่า โห แอบตึง แอบเวอร์ เกียร์อะไรเนี่ย โอ้โห แอบตึง แอบเวอร์ ผมรีดีกว่า โอเค ทีมนี้น่าจะได้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้โห แปดตรงแปดดาวเต็มไปหมดอะไรอ่ะ ไป แต่ตัวรอบข้างผมแร่เยอะไปหน่อยนะ เฮ้ย แล้วผมไปกด auto อะไรเนี่ย รั่วแล้ว ผมกดอมตะเลยช็อตนี้ แล้วผมก็พัดดิครับ รออะไรอ่ะ เขากดอมตะก่อนอย่างนี้ ให้มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่พัดแช่ ผมก็ยิงขีปนาวุธเข้าไปด้วย ดูเดียส ยิง นี่พยายามโฟกัสดูเดียส ยิง เออ นู่น ดู ดู ยิงทีขี้โหดตัวหาย แต่ใครใครได้สร้างทัพอ่ะ ผมบอกเลยว่ายากนะ เออ ถ้าจะชนะจริงๆก็ค่อยกดแล้วกัน ออโต้คูณสองอ่ะ โอ้ได้สร้างทัพแล้ว ไก่ทองก็ได้สร้างทัพอีก โอ้โห เรียบร้อย อย่างนี้รอดยากครับ ไป ผมไม่ค่อยชอบเลยเจอสล็อตกับบาวมาไอ้บาวล็อกเนี่ย คอมโบแย่ไปเจอสล็อตตัวเดียวนี้ก็ไม่อยากสู้แล้วเนี่ย เออบาวล็อกตัวเดียวพอทำเนานะแต่เจอสล็อตด้วยนี่โอ้โห เตรียมยับเลยอะ นี่ผมก็อยากได้สล็อตเหมือนกันนะไอดีเนี่ย แต่เสียดายไม่ออก ไป โหเขาใช้รูเดียสอีกร่างหนึ่งก่อนทุกคน ร่างที่โคตรจะแสนคิดถึงร่างจะเป็นเด็กอมมือเลย <laughs> ร่างแบบยังแบบยังยังไม่โตนะยังไม่โตอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มโตแล้วอันนี้ ร่างผมต้องแข็งแล้วอันนี้อันนี้ผมตั้งชื่อร่างให้เลยร่างผมต้องแข็ง กับร่างร่างร่างนี้เอาเป็นร่างอะไรดี เอาเป็น เออคิดไม่ออกอะทุกคนทุกคนช่วยตั้งให้หน่อยดิแต่ผมรู้แค่ร่างไอ้ร่างเนี้ยว่าร่างผมต้องแข็ง <laughs> อ่าฮะแล้วเขาพัดก้อนช็อตนี่ ผมก็พัดสวนเลยแค่นั้นคือจุก พัดแช่แล้วก็ลงลูกไฟไปอีกเตรียมปิดจ็อบปิดงาน ช็อตนี้ก็ยังประมาทไม่ได้นะทุกคน นี่รูเดียสมี buff เดือนนะผมบอกเลยว่าเร็วเร็วยิ่งกว่าปอร์เช่อะ แค่นั้น cooldown เร็วยิ่งกว่าปอร์เช่ เป็นไง เริ่มตึงนะเริ่มตึงนะผมไม่น่าแพ้อะไรคนนั้นถ้าผมจัดทีเดียวชนะได้ยุนี่ร่างอะไรดี จอมเวทอัจฉริยะ เนี่ยไม่มีเก้าดาวนะถ้ามีเก้าดาวนี่ไม่แน่นะผมว่าไม่แน่ตำนาน ไม่แน่ จักรวาลเนาะ อ๋ออ๋อธาตุน้ำหลายตัวอะไรช็อตนี้ผมผมได้เวลาลั่นละ เดี๋ยวเอารูเดียสไปลั่นดีกว่า มีทั้งรูเดียสมีทั้งเอเรนน่ะ โป้ง ไป รูเดียสยิง เอาเลยไม่หายเพื่อน จะได้ไม่โดนใบ โป้งโอ้โห โดนทีมีหายนะครับ ผมว่าตอนแรกผมจัด position ผิดไปหน่อยเว้ยทุกคน ผมจัดรูเดียสอยู่ทีมหลังไม่ค่อยดีแต่ถ้าจัดรูเดียสอยู่ทีมหน้าละคือแบบว่า จ่องมาเร็วไง ออกมาที โอ้โห ได้เหลืองได้เหลือง ฝืนหรอคุณจะฝืนยังไง รูเดียสผมมันก็ตึงคุณจะฝืนยังไง เอมิเลียคุณโดนใบ้นะผมบอกก่อนโดนโดนเลมผมใบ้นะ เลมมีความสามารถอ่า hyper ในการ ใบ้ไหวพริบนะครับ เพราะงั้นก็ไอ้ทั่วไหวพริบเนี่ยก็จะโดนเลมใบ้นะผมว่าเลมก็ยังโหดอยู่ดีนะ ยิ่งรูเดียสโหดๆอย่างเงี้ยก็ เลมก็ใช้ดีนะในการเอามาใบ้ใบ้รูเดียสไม่ให้ใช้ skill อ่ะ อันนี้มันไม่ต้องใช้ skill โดนไงมันสุ่มมันสุ่มติดใบ้เลยอ่ะ เขาจะฝืนไงคุณจักรวาลเขาจะฝืนไง โหที่จริงช็อตนี้ผมควรจะอยู่ตำนานแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ดิอยู่อยู่ master แล้วตำนานตำนานอะไรรั่วละ นี่ผมอยู่อันดับที่สิบห้า Ball Ranger ดิบากิฮ่า โหเสียดายไม่แพ้คนแรก พลาดเลยพลาดไปหน่อยผมพลาดไปหน่อยจาก position ผิดเดี๋ยวผมขอไปจัดทีมป้องกันสักนิดนึงแล้วกันนะ เออ เอา ดีวายไป แล้วก็รูดี้รูดี้ เนี่ยมันมี buff ของเดือนนี้นะที่ อ่า ลดลดเวลาการผลิต Ranger แล้วก็ลดค่าธาตุ Ranger เนาะลดแร่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ ตัวเกมเขารู้แล้วว่า buff ไหนดีนะเมื่อก่อนมันจะมีพวก buff โจมตีป่ะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด buff เลือดหรือว่าโจมตีสักอย่างนี่แหละเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นอย่างนี้แทบทุกเดือนแล้วนะครับลดแร่กับลดเวลาสร้าง Ranger นะ แล้วลดเวลาสร้าง Ranger ของผมเนี่ยมีสองจุดเลยนะครับเนี่ยก็คือชิ้นแรกมีสามสิบกับเจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีอีกสามสิบอ่ะจากเดือนนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นลด cooldown สามจุดแล้วก็ลดแรกเหมือนกันอันนี้ก็มีสามสิบกับ สิบเจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีอีกสามสิบจาก buff ลดแร่เดือนนี้มันก็เลยแร่น้อยนะที่เห็นในเกมอ่ะที่จริงแร่มันควรเป็น หนึ่งพันเอ็ดร้อย นะเพราะว่าค่าท่า Ranger ผมบอกเลยว่า collabo เดือนนี้มันแร่เยอะมากนะเนี่ยฟิตก็เหมือนกัน หนึ่งพันหกร้อย รูเดียสก็ สองพัน เออ ตามนั้นคือจุก เดี๋ยวผมขอไปดูตีตำนานดิเขาได้ทำรูเดียสกันมาเยอะนะผมว่า แต่ฟิตก็เอามาใช้ด้วยนะตัวโกงทั้งคู่ผมถึงบอกนะตัวโกงทั้งคู่ คุณปั้นมาได้เลยนะ ผมถึงบอกนะว่ามันอยู่ที่ทีมคุณมากกว่าว่าทีมคุณขาดอะไรถ้าสมมติคุณมีจระเข้ max แล้วคุณมีพวกแบบ damage น้ำมีเจสสิก้า เอ่อ max แล้วอย่างเงี้ยถ้าคุณถามผมผมก็อาจจะแนะนำเป็นรูเดียสเพราะว่าขาด damage ไม้อะไรอย่างเงี้ยต้องดูด้วยว่าทีมคุณขาดอะไรแต่มันก็โหดทั้งคู่นะปั้นตัวไหนมาก็ได้นะ โหดทั้งคู่อ่ะ แล้วแต่แล้วแต่เลือกสรรมากกว่า แล้วแต่คุณเลือกเลือกเลยว่าคุณอยากปั้นตัวไหน ถ้าอวยตัวไหนก็ได้ เอาเอาอวยก็ได้นะ แล้วแต่เลย แต่ถ้าผมแนะนำก็ประมาณนี้แหละ ดูทีมคุณว่าคุณมีอะไรอย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ยที่ผมปั้นโรเดียสไหม เพราะว่า เนี่ยผมมีสองตัวแล้วอะมีทั้งเลมมีทั้งซีดแล้วผมใช้สองตัว damage น้ำมันค่อนข้างเหลือนะ ผมก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นอ่ะไปปั้นโรเดียสดีกว่า damage ไม้ผมมีแค่ตัวเดียวอ่ะ แล้ว damage ไฟก็เหมือนกันบากิกับดีวายอย่างเงี้ย damage ไฟผมก็มีสองแล้วอ่ะ ผมมีแค่ damage ไม้ตัวเดียวนะ ถ้าไม่นับพวกตัวชนอย่างเงี้ย เออผมก็เลยปั้นรูเดียสขึ้นมานะ แล้ว damage ไว้ใจได้จริงๆนะครับรูเดียสนะ damage โคตรแรง อย่างที่คนเห็นเมื่อกี้ว่า ยิงทีเดียวบอสหาย สั่งแค่สองตัวกับตัวแทงก็โซโล่บอสด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้ มันค่อนข้างโหดนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องมีเกียร์ดีด้วยนะครับ Ranger จะยกระดับขึ้นก็อยู่กับที่เกียร์ของคุณด้วย ถ้าเกียร์ของคุณมีแบบผม ผมบอกเลยว่า โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ เพราะว่ามีอัปเกรดธาตุบวกกับใบที่เพิ่มขึ้นถึง สามจุดห้า วินะ มันจะกลายเป็นใบ เก้าจุดห้า วินะครับ ในห้าศัตรูใช้ทักษะจากปกติ หก วิ เพิ่มอีก สามจุดห้า กลายเป็น เก้าจุดห้า วินะ มันจะมันจะแบบว่า ใบนานมาก เออ ถ้าทุกคนอยากให้รูเดียสมันโหดแบบผมเนี่ย ก็ต้องหาเกียร์แบบผมให้ได้นะ แล้วผมบอกเลยว่ามันโหดมากนะ เนี่ยดูดูพลังโจมตีโคตรเวอร์นะครับ ยิ่งใส่อัปเกรดธาตุอีกก็บอกเลยว่าเหลือง เหลืองเต๊ะ เหลืองเต๊ะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ